สวัสดีครับ โอ้ คงรู้ ที่ต้องมานั่งเซ็นนี่เพราะอะไร พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วอะ มาระบายอะ นั่งดูโดเรมอนมันก็ไม่ได้คลายเครียดอะไรเลย เนี่ย ต้องเซ็นอีกปึกหนึ่งเนี่ย เฮ้ย แล้วดู เป็นปึกอะ คิดดูไง ใหญ่แค่ไหน แม่ โคตรหนัก หนักจริงๆ กว่าจะเซ็นเสร็จ ไอ้เล่มใหญ่เซ็นแล้ว ขี้เกียจแยก ถึงจะแยกไปก็ไม่มีที่วาง ก็เลยต้องมา ถ่ายคลิปคลายเครียด แม่ เครียดจริงๆ ห้องเน่าๆของเราไง เมปะละ นั่นไง โน้ตบุ๊กหลังจากที่เล่นไปเมื่อสองวันก่อน <coughs> เฮ้ย ไม่ต้องสงสัยได้ยินเสียงอะไรดูโดเรมอน มอนมอนเลย มอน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  ถ่ายสองนาทีพอ เอ๊ะ เดี๋ยวงั้น ขอไปนั่งเซ็นหนังสือต่อ แค่นี้แหละ บายจุ๊บ